ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในหน้าของ rich168t ค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาเล่นนักวิชาการขี้ลีนะคะ วันนี้พกทุนมาแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ bet 30 กันก่อนเลยนะคะทุกคน bet น้อยๆก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเราจะแบบหมดเร็วเกินไปอะไรอย่างนี้ ต้องใช้เวลาเล่นให้ดูกันนิดนึงว่า step การแบบ เข้ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆกันก่อนเลยนะคะมาละ30มันอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยนะคะทุกคนต้องเลือกช่วงเวลาที่ดี บางทีมันก็เปลี่ยนช่วงแจกนะทุกคนนะ โอเค กูว่ามันเกลือแล้วแหละมั้งวันนี้ ยังไง ไม่ได้เลย โอเค เปิด auto ไปเลยจ้า500 เหลือ400กูพูดแล้วกูก็ขำตัวเองโอ้โห scatter 4ตัว บ้านะยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยทุกคน rich168t อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เลือกเลือกเลือก ยังไม่ทันเท่าไหร่เลย ตัวนี้วัด ตัวนี้วัดกลางอันนั้นคูณ3เยสแก้คูณ3เข้าไปอีก346 บาทนะทุกคนนะ เข้าแบบนี้ดีนะทุกคนนะนี่150คูณ3 450มาอีกมาอีกมาอีก ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกัน รางวัลก้อนโตแตกแล้วจ้า693 บาทนะคะทุกคน ไม่ได้โม้นะครับเนี่ยของมันดีจริงครับโอ้โห คูณ3เข้าไปอีกเท่าไหร่517 บาทนะคะ เท่าไหร่ 164 บาท โอ้โห รางวัลก้อนโตของเรามาแป๊บๆก็ได้รางวัลก้อนโตแล้ว 2,371 บาท รับเงินรางวัลไปก่อนเลยค่ะ พกทุนมาเท่าไหร่นะ 1,000 เท่าไหร่นะ ประมาณ 1,100 ใช่ไหม ได้กำไรมา 1,600 บาทนะคะสำหรับติด 168T ของเราวันนี้นะคะทุกคนอ่ะ ก็ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้เล่นคลิปไหนเนี่ยเม้นมาใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ